สวัสดีครับ หลาย ๆ คนในยุคนี้อาจจะกำลังเจอกับภาวะที่แบบว่า ข้างนอกดูโอเค ยิ้มแย้ม แต่ข้างในนี้มันโอ้โห รู้สึกแย่ ว้าเหวหรือทุกข์ใจที่เขาเรียกกันว่าหน้าชื่นอกตรมนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาวะที่พบได้บ่อยจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกแนวคิดหนึ่งค่ะ มาจากบทเทศนาที่อิงพระธรรมสดุดีบทที่ 34 ข้อ 5 ซึ่งเสนอมุมมองที่น่าสนใจมากว่าการเพ่งดูที่พระคริสต์เนี่ยสามารถนำไปสู่ชีวิตที่เบิกบาน แล้วก็พ้นจากความรู้สึกอับอายอดสูได้
น่าสนใจตรงที่คนเขียนสดุดีบทนี้คือกษัตริย์ดาวิดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และที่ทึ่งมากๆก็คือ ท่านเขียนตอนที่กำลังแบบว่าลำบากสุดๆเลยนะกำลังหนีการตามล่าสิ้นเนื้อประดาตัวกำลังเผชิญความอับอายอย่างที่สุด
โห คืออยู่ในจุดที่แย่มากๆ แต่กลับเขียนเรื่องความเบิกบานได้
นั่นสิคะ มันเลยทำให้เราอยากรู้ว่าเคล็ดลับมันคืออะไร การเพ่งดูที่พระคริสต์ที่ว่าเนี่ยมันคือยังไงกันแน่ แล้วมันจะช่วยให้เรามีความสุขจากข้างในได้จริงๆหรอ แม้ว่าสถานการณ์รอบตัวมันจะแย่มากๆก็ตาม
ครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่า เป้าหมายเราวันนี้ก็คือสำรวจเรื่องนี้แหละ ว่าการเพ่งดูพระคริสต์มันหน้าตาเป็นยังไง ทำงานยังไง
ได้ค่ะ งั้นขอเริ่มจากประเด็นแรกที่คำสอนนี้ชี้ให้เห็นก่อนนะคะ คือปัญหาของการที่เราพยายามจะมองไปที่พระเจ้าโดยตรงเลย
มองพระเจ้าตรงๆมีปัญหาเหรอครับ
คือสำหรับเราที่เป็นมนุษย์คนบาปนะคะ การมองความยิ่งใหญ่ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าตรงๆเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้นำไปสู่ความเบิกบานเสมอไป
อ๋อ
แต่มันอาจจะทำให้เรายิ่งรู้สึกผิดบาป รู้สึกตัวเล็ก หรือว่ากลัวการพิพากษามากกว่า
เข้าใจเลยครับ เหมือนเราไปยืนอยู่หน้าสปอตไลท์จ้าๆ แล้วเห็นแต่ฝุ่น เห็นแต่รอยตำหนิของตัวเองชัดขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วทีนี้พอเรามองตรงๆ แล้วมันเป็นแบบนั้นคำสอนนี้ก็เลยเสนอทางออก
ทางออกคือ
คือการมองผ่านพระเยซูคริสต์ค่ะ
อ๋อ มองผ่านไม่ใช่มองตรงๆ
ค่ะ พระเยซูเป็นเหมือนคนกลาง หรืออาจจะเหมือนเลนส์พิเศษที่ทำให้เราสามารถมองเห็นพระเจ้าได้ ในมุมของความรัก ความเมตตา การให้อภัย ความอ่อนโยน
ครับ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ต่างหากที่จะนำความเบิกบานใจจริง ๆ มาให้เราได้ ไม่ใช่ความกลัว
เพราะฉะนั้นคำว่าเพ่งดูที่พระคริสต์ก็คือการที่เราจงใจเอาความคิดเอาใจเราเนี่ยไปโฟกัสที่เรื่องราวของพระเยซู ที่สิ่งที่พระองค์ทำที่คำสัญญาของพระองค์อะไรแบบนี้
คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากปัญหา หรือจากความรู้สึกแย่ๆของเราเองไปที่พระองค์แทน แล้วคำสอนนี้ยังอธิบายการเพ่งดูนี้ละเอียดไปอีกโดยแบ่งเป็น 3 มิติเวลา มีการเพ่งดูพระคริสต์ในอดีต แล้วก็ปัจจุบันแล้วก็อนาคต การมองย้อนไปในอดีตคือมองไปที่ชีวิตของพระเยซู การสิ้นพระชนม์ การฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ให้แง่คิด ให้กำลังใจเราได้หลายอย่างมาก
เช่นตัวอย่างอย่างแรกเลยนะคะ พระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมของการอดทน องค์เจอเรื่องหนักๆเยอะมาก ทั้งโดนทรยศ โดนปฏิเสธ โดนทำร้าย เจ็บปวดสารพัด แต่พระองค์ก็ยังแบบว่าวางใจในพระบิดาจนถึงที่สุดจริง
การเห็นคนที่เป็นแบบอย่างให้เราได้ มันก็ช่วยให้เรามีกำลังใจจะทนต่อไปได้เหมือนกันนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่สองคือพระองค์เข้าใจความทุกข์ของเราอย่างลึกซึ้งเลย
เข้าใจ
ค่ะ เพราะว่าพระองค์เคยผ่านประสบการณ์เจ็บปวดคล้ายๆกับที่เราเจอมาหมดแล้วไงคะ ไม่ว่าจะเรื่องถูกหักหลัง ถูกคนดูถูก ความเจ็บปวดทางร่างกาย อารมณ์ คือพระองค์รู้หมดว่ามันรู้สึกยังไง
การที่รู้ว่ามีใครสักคนที่ยิ่งใหญ่แต่กลับเข้าใจความรู้สึกเล็ก ๆ ของเราได้นี่ มันปลอบใจได้ดีจริง ๆ นะครับ
จริงค่ะ แล้วประเด็นสำคัญมากๆอีกอย่างก็คือเรื่องความรักและการให้อภัย
ที่เห็นชัดๆจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน
ถูกต้องค่ะ การที่พระองค์ยอมตายบนกางเขนเนี่ยเป็นการจ่ายราคาชดใช้ความผิดบาปแทนเราทำให้เราเข้าถึงการให้อภัยจากพระเจ้าได้ เมื่อเราวางใจในพระองค์
ครับผม แล้วก็มีเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์อีก อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน เพราะให้ความหวังกับเรา ความหวังว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่ผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็จะได้ฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่ มีกายใหม่เหมือนพระองค์ในวันหนึ่งข้างหน้า พอเรามีความหวังนี้มันก็ทำให้ความสูญเสีย หรือความเจ็บปวดในปัจจุบัน มันดูมีความหมายต่างออกไป หรือดูเล็กน้อยลงได้
โห ฟังดูมีพลังมากเลย นั่นคือมิติอดีต แล้วมิติปัจจุบันล่ะการเพ่งดูพระคริสต์ในปัจจุบันนี้คือยังไง
ปัจจุบันก็คือการตระหนักว่า ณตอนนี้เวลานี้พระองค์เกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไงบ้าง หลักๆก็มี2เรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกคือ พระเยซูทรงทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ทูลขอแทนเราหรืออธิษฐานเผื่อเราอยู่ที่เบื้องขวาของพระบิดา ตลอดเวลา
เหมือนมีคนคอย support เราอยู่ข้างบน
ทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่าคำอธิษฐานของเราหรือความต้องการของเราเนี่ยไปถึงพระเจ้าแน่นอน แล้วเรื่องที่สองคือ พระองค์สถิตอยู่ด้วยกับเราเสมอ
พระองค์อยู่ใกล้ชิดกับคนที่รักพระองค์ไม่ได้ทิ้งให้เราเผชิญปัญหาคนเดียว การที่เราแบบว่ารับรู้หรือเชื่อว่า พระองค์อยู่ตรงนี้แหละอยู่ใกล้ๆ คอยฟังเรา คอยรักเราเสมอเนี่ย มันเป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เวลาเจอปัญหา
จริงครับ การรู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว ไม่ได้สู้คนเดียว สุดท้ายครับ มิติอนาคต
มิติอนาคตก็คือความหวังอีกแล้วค่ะ แต่เป็นความหวังในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู
จะกลับมารับผู้เชื่อไปอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ พระองค์จะกลับมารับผู้ที่เชื่อในพระองค์ไปอยู่ด้วยกันตลอดไปเป็นนิจ
ความหวังนี้มันทำให้ความทุกข์ยากที่เราเจอในโลกปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นแค่เรื่องชั่วคราวมากๆ
เหมือนพอเรารู้ว่าปลายทางมันดีมากๆ ไอ้เรื่องแย่ๆระหว่างทางมันก็ดูจะรับมือได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ช่วยปรับมุมมองเราให้เห็นว่าปัญหาตรงหน้ามันไม่ได้ใหญ่โตหรือสำคัญเท่ากับสิ่งดีๆที่รอเราอยู่ในอนาคตเลยนะ
ครับผม
สรุปง่ายๆก็คือ หัวใจสำคัญของคำสอนนี้ คือการที่เราเปลี่ยนจุดโฟกัสจากปัญหา จากความรู้สึกของตัวเอง ไปจดจ่ออยู่ที่พระเยซูคริสต์แทน ทั้งในสิ่งที่พระองค์ทำในอดีต การช่วยเหลือในปัจจุบัน และความหวังที่เรามีต่ออนาคตกับพระองค์
ซึ่งการทำแบบนี้จะนำไปสู่ความเบิกบานจากข้างใน ที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ภายนอก ชีวิตเราตอนนั้นมันจะดีหรือร้ายเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นความสุขที่ผูกอยู่กับความสัมพันธ์ ความเชื่อมั่นในพระองค์ ไม่ใช่สิ่งของหรือสถานการณ์ภายนอก
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับสำหรับผู้ฟังที่อาจจะกำลังรู้สึกน่าชื่นอกตรม หรือกำลังเผชิญกับความยากลำบากอะไรบางอย่างอยู่ ลองใช้เวลาคิดตามดูก็ได้นะครับว่า ณตอนนี้เนี่ยการลองเพ่งดูหรือนึกถึงพระคริสต์ในมิติไหน ไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ที่อาจจะให้ความหวัง ให้กำลังใจ หรือให้มุมมองใหม่ๆ กับเราได้มากที่สุด เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ